สวัสดีครับผมอยู่กับผม Mimik Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมโปเกมอนอะไรวะ Pokken Tournament DX <laughs> นั่นแหละโปเกมอนต่อสู้กัน โอเค ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะ แล้วก็จอคอมผมพังด้วยเวลาใช้ไปสักพักหนึ่งมันจะแสบตามากเลย รูปผมเคยลงไว้ในชุมชน channel ผมมาแหละเนาะ มันใช้งานไม่ได้ในคอมอะต้องฝืนทนเล่น โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว วันนี้ผมจะมาเล่นเป็นไอ้เจ้าลูคาริโอนะ อยู่ไหนวะอ๋อเจอแล้วไม่ พร้อมก็สุ่มไป
Pick a support set.
support สุ่ม
What you want to do for your cheer, choose where you want to hold your battle.
ก็ standard ด่านก็สุ่มด้วยนะ ก่อนจะรับชมก็รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เฮ้ย เอาวะ อัดซัม ไอ้ท่า move ต่างๆของลูคาริโอผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะ ต้องลองกด มั่วๆไปก่อนนะ ปุ่มมันเยอะในเกมนะ
Then, time for battle.
ปวดหัวมาก มัน มีแบบเปลี่ยน phase เปลี่ยนอะไรด้วย
Go show them what you're made of. Normal attacks will always win over ground attacks.
เฮ้ย นี่มันเท้าวายุ
Your opponent's synergy gauge
อะไรเนี่ย ขึ้นเตา อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะนะ เฮ้ย มันเอาเรื่องวะไอ้เงี้ย เฮ้ย เคาน์เตอร์ ไม่ จับ อุ้ยจับไม่ได้
Opponent, your support gauge is full.
มีด อุ้ย bullet punch แรงจัดเลยวะ มิวช่วยด้วย กิน speed ไม่เข้าโอ้โห อุ้ยไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ย
Got the lead.
Sword Dance
Keep an eye out for any opening.
ไม่ไงตอดไป ไม่ แทงศอกเข้าไปที่ท้องน้อยจบไปเลยน้อง
Come on, Weaver. All right, keep that up for the next battle.
เกือบ แล้วเกือบแพ้แล้ว มันตัว combo โหดมากเลยนะครับจำนะ
All right then, let's
มัน buff แล้วมัน Sword Dance อีกแล้ว
gauge up.
ไม่ไงเท้าวายุเท้าวายุ เท้าวายุ อะไรวะนะ เอามากระโดดเหรอ ไอ้เหี้ยไม่กล้ามาแล้ว ไม่เตะบน ช่วยหน่อยลูบี้ สวย
Keep it up.
พลังขึ้นเตา เท้าวายุ บนรัดไม่ออกสักทีวะ
Deal some real damage.
อุ้ย
Let's keep our block up now.
เฮ้ยบนรัดออกสักทีโอ้โหท่า อุ้ย ลบ โดนอีก
Half HP. Be careful.
ไม่ไงบนรัดเคาน์เตอร์สวน
Useless without counterattack.
ไม่ไงท้าวายุน้อง
Now you're in dual phase.
ไอ้พลังคือเต่า จับเลยเตะเตะ สวย เฮ้ยหลบเกือบโดนแทง
Pick that up to fill up your synergy gauge.
เฮ้ยเฮ้ย
Think you can take any more hits?
นี่จับ วะเข้าไป เกือบโดนซอสแดนเมื่อกี้นี้ดอกสุดท้าย ดีมข้ามหัวเลยเฉียวหูไปหน่อยนึง
Wanna head into the next battle with the same
เกือบไปแล้ว
Just remember, the most important thing is to enjoy the battle.
ไปเลย ขึ้นเต่า เอาวายุ หลบเอาวายุ ซอสแดนเคาน์เตอร์
Like that.
เคาน์เตอร์ไม่ได้ ไอ Extreme Speed โอ้ย โอ้ยโอ้ยมันเอาเรื่องมันเอาหนักมันเอาหนัก
You're not finished yet. Now it's your turn.
นิว <laughs> Help me please บลัด โอ้ยเคาน์เตอร์อย่างเงี้ย ไม่เคาน์เตอร์บ้างเนี่ยน้อง ไม่ไงจระเข้ปัญหา หลัง ขึ้นเต่า แต่ไม่กล้า
You've already used
พุ่งไป
Now it's time to keep pounding
อุ้ยเชี่ยเกือบเร็ว อันติ มัดเจ้าพิภพสวย เลยอาเมคาเมฮา เฮียตายสวย
Effective.
มูฟมันแบบไม่ค่อยมีอะไรนะดูคาริโอเนี่ยเท่าที่กดมานะ แต่มันอยู่อะ ใช้ได้เลย
By the book battles are nice, but a fun match isn't bad either.
ผมเล่น3แมตช์เหมือนเดิมนะ สามตัวเจอ3ตัวเหมือนเดิม ตัวอะไรเอ่ยอยู่ในเป้ยอะไอ้รอบที่แล้วก็เจอนะ ไอ้คลิปที่แล้วเล่นเป็นลิซาดอนก็เจออยู่ในเปอร์รอบนี้ก็เจอนะ เอ้ยเอาวะ
All right then, time for battle. Go show them what you're made of.
ไม่รู้จะใช้อะไรเลย support
This battle arena is huge. Let's make use of all that space.
อุ้ย เอาอายุไม่ออก
Let's keep our block up now.
เตอร์ไปดิ เคาน์เตอร์ไปดิ เอาไอ้นั่นไม่ออกไอ้ทีม speed โอ้ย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 โดนชุดใหญ่ชุดใหญ่
Be careful.
โอ้ยรีเบต
Too bad. Your support gauge is full. Too early cause a phase shift with your attack and will fill up your synergy gauge.
โอ้ย ลบ เคาน์เตอร์ เอาก็ทำอะไรวะ อุ้ยจับไม่ได้ บนรัด เอาไอทีมสปีดออกแทนอะไรวะมันกดยังไงนะบนรัดเนี่ย
The next. All right, keep that up for the next battle.
มาลาพาส
All right then, let's give it a shot.
ลบ อุ้ย
Synergy gauge has increased.
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อาพาสช่วยหน่อย สวย อู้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  ฟูลี่
Your synergy gauge is full.
แท็ก
Now's your chance to use Burst.
บนรัก สวย
Critical hit! Auto attacks are super
โอ้มีฟูลี่แท็กเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ไม่ได้ อุ้ย ไม่ไงเตะเตะ ปุ๊บเข้าไป
Oh,
พลัง
looks like
ขึ้นเต่า
synergy gauge up.
เอาอายุโอ้ยไม่ออก
No problem if you're quick to move out of the way.
เคาน์เตอร์ เตะ เดาะ อุ้ยไม่ได้วะ ต้องแปลงต้องแปลงไม่ได้ละไม่ได้ละ
Burst already? You aren't playing around.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยอย่าไปดู
All right, let's call in some
โอ้ตายเลย
Hang in there.
ไม่น่าจับเลย ตึงเครียด
Come on, that other trainer is hot stuff.
อาพาสเหมือน เดิม
Now might be the time. All right then, let's give it a shot.
เฮ้ยสปิริตเชล อะไรเงี้ยเท้าอายุเอาอะไรวะ
Uh-oh, looks like you were hit with a negative status.
เท้าอายุ เท้าอายุ เคาน์เตอร์เอาไม่โดน
Don't get careless. It's close quarter combat from here on.
ลาพาสปากมอออกไปก่อน สวย
You can't call for support before your support gauge is full.
ไม่ไอติมสปีด จับ โอ้โห
You're not finished yet. Now pick up power to fill your synergy gauge.
เคาน์เตอร์ไปดิไม่ไงเท้าวายุ
Synergy gauge is full.
บนรัดไม่โดน
Be careful.
นี่เคาน์เตอร์ พลังขึ้นเต่า ไม่ไงเคาน์เตอร์ โอ้โห ทะลุเคาน์เตอร์
Gauge is full. I choose you.
ละพัด สวย จับเตะเตะ หัว
Nicely done. All right, that battle was awesome.
มา
Can I expect some more of that for the next one?
ตึงตึง
All right then, let's give it a shot.
อะไรเพื่อน อ้าว โอ้โห <laughs> support ระยะใกล้ตายห่า นึกว่ามันจะปล่อยพายุใบไม้ไปไกลๆไง ไม่ไงเตะเตะ เฮ้ย กดกัน สวย อุ้ยจับ Spirit Shackle ถีบลงมา
You're losing HP.
บนรัดบนรัดบนรัดไม่ออก
Keep an eye out for any openings.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
All right, let's call in some support.
เฮ้ยมันทะลุบนรัดมาได้ไงเนี่ย ไม่ไง ไปเพื่อนตัดมัน ไอ้เที่ย โอ้โห ไม่ได้แปลงไม่กล้าไม่ได้
Let's jump. Next up is the
แปลงได้แต่ไม่แปลง
Let's keep this fun a rolling.
<laughs> แปลงได้แต่ไม่แปลง
All right then, let's give it a shot.
ไม่แน่ เท้าวายุ พลังขึ้นเต่า เท้าวายุหลบ เท้าวายุ พลังขึ้นเต่า
Power on the field.
กูเวฟ อุ้ยเคาน์เตอร์ไม่ออกแม่ง ไม่ไงไอ้ตีนสปีดไปดิ
Incredible! You've already taken the lead.
ผลักมันออกไป
I choose you!
ชู เฮ้ยเฮ้ย ไม่ไงเคาน์เตอร์แปลงเมกา
First, already? You aren't playing around, huh?
เฮ้ย เกินเกินเกิน หมัดเจ้าพิภพโดนไหมไม่รู้อ้าวโดนสวย ปิดด้วยพลังขึ้นเต่า ที่
Super effective!
สวย เจ๋งเจ๋งเมกา เท่เนาะ
So, how about it?
เท่จัด
How are you feeling after that battle? Pick where you want to.
มา ตัวสุดท้ายเจออะไรเอ่ย นิกกี้ อย่าให้มันโคดคอมแบทเลย ตายยังเขียด แย่ละ สู้เพื่อน
Which Pokemon do you want to tag for support?
โห support นะมา
I always just go with my Round one. All right then, let's give it a shot.
อุ้ยมันกว้างหิน
Synergy gauge up.
อุ้ยกำปั้นมันใหญ่กว่าตัวเลยอีก โอ้ยเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ Heavy Slam
Too early to use your synergy burst.
ฟอส ปาล์มเข้าไป รัสเซีย พุ่งไหมต่อยต่อย Extreme Speed
Awesome!
โบลัสไม่ออก โบลัสกดยังไงวะ
Useless against counterattack.
Extreme Speed ไป
Support gauge is full.
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไงขึ้นเต่าจะจอ
Full. Now's your chance to use
ไม่ไง จับแม่ง ไม่ไงอย่างเชิงอย่างเชิง
Come on, that was a good, clean win.
ชิลชิมา
Want to head into the next battle? Just remember, the most important thing is to enjoy the battle.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Your opponent's synergy gauge has increased.
อุ้ยมันงัดล่าง เฮียแล้วตัวแดง
You're powered up.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาเพื่อน
Let's keep our block up then.
หูเคาน์เตอร์ไม่ออกตายห่า
You can't call for support if you've already used your burst, so now it's time to keep
โอ้โหมันเคาน์เตอร์
Hey, don't forget about burst attack!
อุ้ย ตายอย่างนี้เอาไม่ตาย ไม่ไงมัดเจ้าวิภพโอ้โหมันกันได้ ตายห่า
Pick up power to fill your synergy gauge.
ไม่ไง จัดก่อนเลย โบลัสซ้ำเตะซ้ำ ถีบอีกทีนึง แล้วก็โอ้โห แล้วก็ลุกมาโดนต่อยหน้า มันแรงอ่ะไซริกี้อ่ะมันโคตรแรงเลย
Times like these, you'll want to stay level. Just remember, the most important thing is to enjoy the
เฮ้ย ไม่ไงเท้าวายุ เท้าวายุ พลังขึ้นเต่า เคาน์เตอร์
Maxed out.
นี่ Extreme Speed Extreme Speed อีกทีนึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดีนะมันไม่ Cross Chop ไม่ Heavy Slam เลยน้อง
Awesome!
อุ้ย Scary Face เฮีย Extreme Speed โอ้
You're losing HP.
โดนลด speed Extreme Speed พุ่งไม่ออกเลย เฮ้ย ไม่ได้ต้องเรียกซับ เป็นฟุ้น ไม่ไงจับแม่งเลย กูว่า แทงเมกา
You've already used your burst, so now it's time to keep pounding at 'em.
พลังขึ้นเตา
Fill your synergy gauge by pick your opponent calling in some support.
เฮ้ย โอ้โหระเบิด
Don't forget about burst attack.
ทุบกระหม่อม
Don't get careless.
จับแม่งเลย
Close
ฮือ
on.
ไม่ไงโอลาสเฟียซ้ำ ไม่ มัดเจ้าพิภพ สวย ไอ้ขึ้นเตา เรียบร้อย เฮ้ยเหลืออีกรอบนึงเหรอ
Come on!
ไปหาละ
Keep that up for the next battle.
ตึงไม้ตึงมือจัดเลย
You just gotta believe in your Pokemon and give it your very best.
มันเล่นออนไลน์กันได้นะเกมนี้แต่ ว่า อย่างว่า Nintendo มันต้องสมัครเนาะสมัครสมาชิก เพื่อที่จะเล่นออนไลน์ได้นะ เปลืองตังค์จัดผมก็แมวอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
Here they come. Be careful.
เคาน์เตอร์ไปดิโอ้เคาน์เตอร์กันเคาน์เตอร์ นี่ ไม่ไงไม่ไงไม่ไง อุ้ยเคาน์เตอร์ไม่ออก เคาน์เตอร์มาดีเคาน์เตอร์มาดีเอาต่อ combo ไม่ทัน โบลัสเคาน์เตอร์แตกตายหาแล้วกู อุ้ย Heavy Slam โอ้ย เฮ้ย โอ้โห
Made you their punching bag.
เฮ้ย แม่งสแปมอยู่ท่าเดียว
Come on, the next round will decide the match.
ไอ้นี่นี่
Finish off with your favorite final round. You just gotta believe in your Pokemon and give it your very best.
อุ้ยตายห่าตายห่า ต่อยทีแล้วก็อักเลือด
Gain some HP.
บริคุณขอบใจมาก
We've got the lead. Keep an eye out for any openings.
โบ ลัสไปทีหนึ่ง จับแม่งเลยเตะเตะให้หยิบเข้าไป ไม่ไงเคาน์เตอร์ โบลัสไม่เข้า ตัดล่าง ต่อคอมโบไม่ทัน เฮ้ยมันก็ตัดล่างคืน ไม่ไง จริงสปีดไปดิ เฮ้ยไม่โดนตายหาละ
At it! You can still use your Synergy Burst.
โบลัสเข้าไปทีหนึ่ง
Keep it up.
แปลงเมกาลูคาริโอ
Already? You aren't playing around.
ไม่ ท้าวายุไปทีหนึ่งแล้วก็อันติน่าจะโดนนะสวย ปิดจ็อบไอ้น้อง ไปยัง ตายห่า ใช่จริงๆเลย เมื่อยโอเคครับผม เรียบร้อยนะคลิปนี้ พอดีว่าหายไปนานแล้วก็เหมือนเดิมดูแลกงที่ป่วยติดเตียงเนาะแล้วก็จอคอมมีปัญหาเหมือนที่ผมบอกไป เล่นแป๊บๆแล้วมันแสบตามากเล่นต่อไม่ได้เลย มันปวดตา
Battles are nice, but a fun match isn't bad either.
แล้วก็ ยุ่งๆอยู่ด้วยก็ เลยไม่ค่อยได้อัพคลิปเลยอย่างน้อยก็มาอัพคลิปนี้ลงไว้เนาะให้ช่องมันไม่ร้างนะ
Pick where you want to assign your skill points.
โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ
You earned a new title.
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันจ้า